คลิปนี้ยายมองสิมาแชร์ประสบการณ์การใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ถ้าใช้ทาผิวตอนกลางคืน จะบำรุงผิว แต่ถ้าทาตอนกลางวันจะกันแดดได้อย่างดีพี่น้อง เริ่มต้นเมื่อ 15-16 ปีที่แล้วเนาะ ยายมองกะฮู้จักน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น บ่ต้องไปหาซื้อครีมบำรุงผิวแพงๆ บ่ต้องไปหาซื้อไอ้ครีมทารอบดวงตาแพงๆ พี่น้อง หลังจากที่เฮาอาบน้ำนี่ เฮากะทารอบดวงตา ทาผิว ทาผม ทาผิวได้ทุกส่วนตั้งแต่หัวจรดเท้าพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นใส่ ยายมองใส่เพิ่นเป็นประจำ เพิ่นก็สิโชว์ผิวเพิ่นสิเรียบเนียน เพราะว่าพ่อใหญ่โรเจอร์ผิวลาวเซนซิทีฟพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิเว้าให้ฟังให้เบิดว่ายายมองมีประสบการณ์การใส่น้ำมันมะพร้าวมันดีแบบใด ผิวเฮาก็สิเรียบเนียนเนาะ แต่ก่อนยายมองเฮ็ดงานในห้องแอร์เนาะ พอเฮามาเฮ็ดสวนน่ะ เฮาก็บ่ได้ใส่ครีมกันแดด บ่ได้ใส่อิหยังเลยพี่น้อง มันก็สิหน้าดำ ผิวดำ เป็นกาเป็นหยัง พอยายมองอ่ะใส่น้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นเนาะ ค่ะ อุ้ย ดีอีหลี สวัสดีค่ะ ดีอีหลีพี่น้อง อันนี้คือแชร์จากประสบการณ์เจ้าของอีหลีเด้ ดีจนพ่อใหญ่โรเจอร์อยากใส่นำ เอา นั่นล่ะ คือยายมองอาบน้ำปุ๊บก่อนนอนเนาะ ยายมองก็สิทาเรื่อยๆ เลย ผู้ใดผิวมันผิวหยังก็ทาหน่อยๆ บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง นั่นล่ะ ลูบตั้งแต่ผม ผิวรอบดวงตา ไล่คือจั่งเฮานั่งนวดจัก 5 นาที 10 นาทีก่อนนอนทุกมื้อ ผิวเฮาสิเปลี่ยนไปเลย จากหน้าเป็นฝ้า มันก็สิค่อยๆ คลายออก คลายออกพี่น้อง วันนี้อ่ะ ถ้าแม่นเฮาทากลางเว็นเนาะ ก่อนลงครีมกันแดดน่ะ สมมุติว่าผู้ใดไปทะเลนี่ยิ่งต้องทาเลย หลังจากที่เฮาอาบน้ำปุ๊บ เฮาก็ทาน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ทาครีมกันแดดเลย เวลาลงทะเลกลับมา ขึ้นจากทะเลแล้วอาบน้ำแล้ว แล้วก็มาอาบน้ำทาน้ำมันมะพร้าวแล้ว ก็สิบำรุงผิว ผิวสิบ่ไหม้ ผู้ใดที่มักลงน้ำทะเลอะ ผิวสิบ่ไหม้เลยจ้ะพี่น้อง หว่างต้นเดือนที่ยายมองพาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปทะเลเนาะ อุ้ย ขนาดยายมองทาน้ำมันบักพร้าวให้ลาวได้บัดนี้ ลาวก็หลังอาบน้ำแล้วเนาะ ลาวไปนั่งอยู่ทะเลกลับมาพี่น้อง นั่งทะเลหมดมื้ออะ บ่ได้ย่างตากแดดเด้ ผิวลาวก็แดงออกฮ้อนออกฮนแบบตามผิวตามหน้าตามหยังอะ วันนี้ลาวก็คือมันคือผิวไหม้อะ พอยายมองทาน้ำมันบักพร้าวให้ลาวปุ๊บ ตื่นเช้ามา ลาวมีแฮงเลย ผิวบ่ไหม้พี่น้อง นั่นล่ะ ผิวบ่ไหม้ บ่ บ่ดำบ่ลอกเลย ขนาดผิวเราเป็นคนเซนซิทีฟแฮงเด้ นั่นล่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นดีอีหลี บัดนี้กะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี่ เฮาสามารถเอามากลั้วคอกลั้วปาก ออยพุลิง ตอนที่เฮาตื่นขึ้นมา ก่อนแปรงฟันเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ฟันเฮาบ่เซนซิทีฟ หลายๆ คนน่ะ ฟันเป็นหลุมเป็นบ่อเซนซิทีฟพี่น้อง นั่นล่ะ พอเฮากลั้วคอจัก 15 นาที 20 นาทีอะ มันสิดีอีหลี บ่ต้องไปหาหมอให้มาไปอุดฟันไปเฮ็ดหยังเลยจ้ะพี่น้อง กินไอติมได้ กินแนวเค็ดๆ ฟันได้เลย อันนี้แชร์จากประสบการณ์ตรงเนาะ นั่นล่ะ พอยายมองใช้มามากกว่า 15 ปีแล้วเนาะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย ยายมองเป็นงูสวัดเนาะ เป็นงูสวัดน่ะ ผิวมันก็สิ อุ้ย เป็นขุยดำๆ ดำๆ เลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายมองก็เอามาทา จากที่เป็นงูสวัดน่ะ มันเป็นผิวตกสะเก็ดดำๆ ดำๆ น่ะ หายเลยได้ แล้วก็พ่อใหญ่โรเจอร์ คือยายมองเป็นแผลเนาะ หลังจากที่ล้างด้วยแอลกอฮอล์แล้ว ก็ใส่น้ำมันมะพร้าวนี่แหละมาทาแผล แผลก็สิหาย บ่เป็นแผลเป็นพี่น้อง ทุกอย่างที่เว้ามาคือแชร์ประสบการณ์ให้ฟังจากประสบการณ์ตรง ประสบการณ์จริง ซึ่งมันมีความอัศจรรย์แฮง อัศจรรย์พันลึก คือบ่ต้องไปเสียเงินซื้อเครื่องสำอาง ซื้อครีมบำรุง ซื้ออีหยัง โอ้ย ให้มันเสียเงินพี่น้อง ธรรมชาติอยู่กับเฮานี่ล่ะ เพียงแต่ว่าเฮาสิเอามาใช้บ่ส่ำนั้นล่ะ ยายมองบ่แม่นนักวิชาการเนาะ ยายมองก็สิเอาประสบการณ์จริงมาเว้า